วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กัน แต่คราวนี้ต่างกว่าเดิม เพราะเราจะมีลูดกินมาม่าด้วย หลบไปไก่โง่ อ้าว ฮะ ดูรอบดู ดูสินะอาจารย์ใช้ศูนย์ ยิงมันยิงมันให้ตายเลย ยิงดิวิ่งไปไหนแล้ว เอ้ยตายดี ทำศพไปหนึ่งทีตึงหนังยาง ไปแล้วว้าวกุ๊ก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  กุ๊ก กุ๊ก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  ยาซามาชิมาไรบี เนี่ยคราวนี้เราตึงแน่ๆตึงมากๆตึงไม่ดี เอาปืนอะไรบอกมาเลย ปืนอะไรเนาะ เขาเรียกว่าปืนอะไรอะ sniper โหของกิฟกิฟจอยจอย อะไรเนี่ย เนี่ยไม่ขึ้นมาเลย มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้ยเพื่อนบุกไปแล้วเพื่อนบุกไปแล้วบุกไปแล้วบุกไปแล้วบุกไปเลยสิชื่อเราอยู่ด้านบนนะชื่อว่าหยิกโอะ ยิงไปหนึ่งนัดหยิกหีนะชื่อของเราหยิกหี หายวะเอ้ย รัดไปดีกว่ารัดไปเอ้ยรัดไปไม่ได้ติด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 เอ้ยล่วงล่วงล่วงเอ้ย รู้วิธี นั่นคือ พังไอ้บอลเลย เฮ้ย ไป go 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 เล่น speed หน่อยโปร โปร เราเป็นโปรกับเพื่อนเออไม่ใช่หรอกไม่ได้โปรหรอก ไวๆหน่อย ข้ามขอบนี้ไปก่อน ดู ไม่เหมือนจะจบไวเอ้าชนะเฉยอ๋อ ความเฟิร์แฟนมาแล้วไม่ชีตมา จบแล้ว ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากไปกดติดตาม TikTok